สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับคณิตศาสตร์ครูนุชใน อี พี สี่ นะคะ วันนี้โจทย์ที่นำมาให้เด็กๆนะคะ จะเป็นโจทย์ที่รวมหลายเรื่องนะคะ ลองมาดูด้วยกันนะคะ ค่ะ โจทย์บอกว่า เซกสามสิบ องศาคูณกับสี่รูทสามบวกกับล็อกสิบหกฐานสอง หารด้วยสองแฟกทอเรียลนะคะ ค่ะ เรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ เอาละค่ะ ข้อนี้นะคะ เรื่องของตรีโกณมิตินะคะ เซกสามสิบ เซกก็คือส่วนกลับของ cos นะคะ นักเรียนลองเอานิ้วขึ้นมานะคะ cos สามสิบ ก็คือรูทสามส่วนสอง เพราะฉะนั้นเซกคือส่วนกลับของ cos ก็ต้องเป็นสองส่วนรูทสามนะคะ คูณกับสี่รูทสามนะคะ บวกกับล็อกสิบหกฐานสอง เราก็ทำสิบหกให้เป็นฐานสองนะคะ ก็คือสองยกกำลังสี่นั่นเองนะคะ ก็จะได้ล็อกสองกำลังสี่ฐานสอง แล้วก็หารด้วยสองแฟกทอเรียลนะคะสองแฟกก็คือสองคูณหนึ่งนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาคิดคำตอบกันเลยนะคะ รูทสามหารรูทสามตัดเป็นหนึ่งนะคะสองคูณสี่ได้แปดนะคะ บวกกับล็อกสองกำลังสี่ฐานสอง เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ยกกำลังสี่ตัวนี้นะคะ เราสามารถดึงมาไว้ข้างหน้าได้เลยตามสมบัติล็อกนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้สี่ล็อกสองฐานสอง หารด้วยสองคูณหนึ่งก็เป็นสองนะคะ เอาละค่ะ จากนั้นก็จะได้แปดบวกกับสี่ล็อกสองฐานสองนะคะ อย่างที่ครูได้บอกไปนะคะ เป็นล็อก a ฐาน a มีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นล็อกสองฐานสองตัวนี้ก็มีค่าเป็นหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะส่วนสองนะคะ ตรงนี้เราก็ตัดเป็นหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสี่คูณหนึ่งก็เป็นสี่หารสอง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะคะ คำตอบข้อนี้ก็จะได้เท่ากับแปดบวกสี่หารสองเป็นสองนะคะสี่หารสองเป็นสองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ ตอบสิบค่ะ เอาละค่ะ ง่ายไหมคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกฝนแล้วก็หัดทำนะคะ ทบทวนบ่อยๆ จะได้เก่งคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ